เรื่องนี้น้าบัวเป็นผู้กำกับด้วยเขียนบทด้วยยังไงบ้างเล่นกับเด็กค่ะสนุกสนานมากเลยใช่ไหมคะ
พี่ไม่ถ่าย
ครับจับปูใส่กระด้งล้วนๆเลยครับ
ผู้กำกับ
ค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
คืออย่างนี้ผมจะบอกว่า ซีรีส์เรื่องวัยซ่าท้ามิติเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งของคลาสเรียนของเด็กๆเขาโดยไอเดียของ อาเนาะของไปหมอนเนาะที่บอกว่าทำยังไงที่เด็กที่มาเรียนการแสดงแล้วเนี่ยไม่ใช่ได้แค่การแสดง
ใช่
แต่ได้สิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นนั่นคือ การทำงานจริง คือในกองถ่ายจริงที่มีผู้ใหญ่มีนักแสดงอาชีพมาเล่นจริงๆเนี่ยเขาไม่ปล่อยนะกับการที่เด็กๆจะไม่มีระเบียบวินัยเพราะฉะนั้นเด็ก ไม่ได้สำคัญที่การแสดงครับแต่สำคัญที่ว่าเขาได้ทำงานร่วมกับทีมงานเขาได้รู้จักแบ่งปันรู้จักคำว่าหน้าที่ผมว่าสำคัญที่สุดของเด็กๆทุกคนที่จะโตขึ้นไปเป็นนักแสดงคือคำว่าหน้าที่คืออะไรเด็กๆได้เรียนรู้จากคลาสนี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งคาดหวังเนาะกับการแสดงที่ดีเลิศอะไร เพียงแต่ นี่เป็นบันไดขั้นแรกของ เด็กๆคนหนึ่งหรือหลายๆคนที่เขาจะก้าวขึ้นสู่ดาราขึ้นสู่ซูเปอร์สตาร์โดยการวางบันไดขั้นแรกโดย The Little Big Club ครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครูใบหม่อนเป็นคนดูแลแล้วก็ควบคุม
ควบคุมน้องๆเลยใช่ไหมครูใบหม่อนนี่คือสอนน้องๆเรื่องของการแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะสอนการแสดงอยู่ที่ The Little Big Club ค่ะ
แล้ว
เปิด
แล้วก็
ก็สอนน้องๆ
ใหม่ไหม
จะเรียน
ในเรื่องนี้ด้วย
ใช่
ค่ะน้องๆเป็นยังไงบ้างคะจากการเรียนกับจากการที่ไปเล่นจริงอะค่ะ
สองไลฟ์เหรอ
ต้องบอกว่าแตกต่างกันมากในห้องเรียนเขาก็จะมีความซนในวัยเด็กอะค่ะแต่ในความเป็นจริงตอนไปออกงานจริงเขาก็จะมีความอดทน
แก้ให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นธรรมดาดิ
ขยันแล้วก็ทำการบ้านกันมาอย่างดีมาก คือต่างจากในห้องเรียนพริบตาเลย
ไม่เคยเจอสีแบบเนี้ย
ก็เก่งมากๆค่ะเด็กคลาสนี้
ค่ะ โอเคให้แนะนำตัวและรับบทเป็นอะไรนะคะเอาคนแรกเลยสวัสดีค่ะ
ดูอย่างเดียว พี่ลองดูจากแถวเนี้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออาริยานะคะรับบทเป็นอาริยา
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนิชาค่ะได้รับบทเป็นนิชาค่ะสวัสดีค่ะชื่อซาร่าค่ะรับบทเป็นซาร่าสวัสดีค่ะชื่อเจนย่ารับบทเป็น
ค่ะ
ไม่เห็นหน้า
เจ น่าค่ะสวัสดีค่ะ เอย่าค่ะรับบทเป็นเอย่า
เออ แล้วลูก
สวัสดีค่ะชื่อดาวค่ะรับบทเป็นดาว สวัสดีค่ะ รับบทเป็น
ค่ะ
สวัสดี
ขอตัวแทนพูดหน่อยเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากๆค่ะเหนื่อยแต่ก็พยายาม
ค่ะ
รู้สึกได้เหมือนแบบรู้สึกอดทนขึ้นแล้วก็มีระเบียบวินัยมาก
เออค่ะคุณหมูดุไหมคะ
ไม่ดุเลยค่ะคุณหนูใจดีมาก
เออแล้วคุณใบหม่อนล่ะคะ
ใบหม่อนก็ใจดีมากๆ
เออโอเคให้ทุกคนฝากเราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เมื่อไหร่คะ
วันนี้แหละ
ไม่ใช่ค่ะวันศุกร์วันศุกร์พรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยวดูวันศุกร์ค่ะเอาฝากเลย อ่ะคุณใบหม่อนฝากก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนไปติดตามเรื่องซีรีส์วัยซ่าท้ามิติด้วยนะคะ เราจะฉายทางช่อง 9 m ก่อนค่ะ วันที่ 7 กับวันที่ 14 นะคะ เวลาเที่ยงคืนนะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยากดูก่อนนะคะ ก็วันที่ 8 นะคะ เรามีฉายในโรงภาพยนตร์ SFX นะคะ
โอเค
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเค insert
มองกล้องแดงนะคะ